เราทำศึกมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ไม่เคยเสียทีให้กับผู้ใดครั้งนี้คงจะเป็นวาระสุดท้ายของเราแล้วเสียงของยอดขุนพลที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นขุนศึกไร้พ่ายที่มีชื่อว่าจูล่งครั้งหนึ่งเขาเคยตะโกนก้องอย่างสิ้นหวังเมื่อถูกกำลังทหารของวุยก๊กล้อมไว้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดามจานเล่าให้ฟังค่ะเมื่อครั้งที่จ๊กก๊กบุกวุยก๊กครั้งที่หนึ่งขงเบ้งไม่คิดที่จะนำจูล่งไปด้วยเพราะในเวลานั้นจูล่งคือขุนพลเฒ่าที่มีอายุมากถึงเจ็ดสิบปีแล้วแต่จูล่งก็ยังยืนยันว่าตนเองถึงจะแก่แต่เก๋าจึงขออาสาออกไปรบด้วยซึ่งแน่นอนว่าขิงแก่อย่างจูล่งยังคงไว้ลายด้วยการสังหารครอบครัวฮันเต็กและลูกชายทั้งสี่คนลงอย่างง่ายดาย
我军此次一定要稳扎稳打，步步为营。丞相，丞相，这次北伐为什么不让我参战？最近马超将军去世，就像是折。
เรียกศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับขงเบ้งเต็มคาราเบลด้านวุยก๊กแฮหัวหลิมแม่ทัพใหญ่สูญเสียครอบครัวแม่ทัพอย่างฮันเต็กไปแล้วก็ตัดสินใจถอยทัพหนีกลับมาตั้งหลักใหม่แฮหัวหลิมจึงปรึกษาแม่ทัพในกองว่าควรจะทำยังไงดีต่อไปเทียบูกุนซือของวุยก๊กซึ่งก็คือลูกชายของเทียหยกกุนซือผู้พ่อเลยเสนอแผนการว่าในวันพรุ่งนี้ขอให้แฮหัวหลิมนำกำลังทหารส่วนหนึ่งไปดักซุ่มไว้สองข้างทางขณะที่อีกส่วนเวลารบก็ให้แกล้งแพ้ล่อให้จูล่งลุกไล่แล้วเชื่อเลยว่าขุนพลเฒ่าคนนี้ก็จะถูกพวกเราล้อมไว้ได้ในที่สุดรุ่งขึ้นแฮหัวหลิมก็ทำตามแผนของเทียบูทุกอย่างและแน่นอนจูล่งก็ตกหลุมพรางจนได้ทหารมากมายถูกสังหารนอนนิ่งเกลื่อนกลาดขณะที่ตัวจูล่งเองต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในซอกหินก่อนจะถอนหายใจและพูดออกมาว่าเราทำศึกมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ไม่เคยเสียทีให้กับผู้ใดครั้งนี้คงจะเป็นวาระสุดท้ายของเราแล้วแต่นับว่าโชคชะตายังเข้าข้างสุภาพบุรุษแห่งเสียงสารเมื่อขงเบ้งส่งเตียวเปาและกวนหินมาช่วยจูล่งได้และไล่ตีกองทัพของแฮหัวหลิมจนแตกพ่ายไปการที่จูล่งหลงเหลี่ยมเสียรู้เทียบูกุนซือวุยก๊กจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดในครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ของขุนพลเฒ่าในเรื่องของความประมาทได้เป็นอย่างดีเพราะตลอดชีวิตเขาไม่เคยพลาดท่าพ่ายแพ้แก่ใครจึงมั่นใจในฝีมือของตัวเองประกอบกับเพิ่งสังหารครอบครัวฮันเต้และลูกชายทั้งสี่คนจึงเกิดความลำพองใจและออกไปสู้รบด้วยความประมาทจนเกือบต้องทิ้งชีวิตไว้กับคมดาบของทหารวุยก๊กซะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมองความผิดพลาดของจูล่งในครั้งนี้ยังไงแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยค่ะ
老将军，丞相恐怕老将军有失。